แล้วเหรอ
ต่อ
อืมและแหลกแหลกมากตอนนี้
ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วว่าเกมนี้ที่ผู้เล่นใหม่ย้ายมาจะเจอมึนกันแค่ไหน เราจะลองกด test ไปหนึ่งระบบ
อยากคิดอยากเล่นใครอ่ะเอาใครมาเอาไป offlane ได้ป่าว อี พี ได้ป่าว สองตัวนี้
มันก็ได้นะแต่มันแบบค่อนข้างแปลกอะ
กูรู้สึกกูไม่ได้แค่ต้นเกมแต่ต้นเกมกูกดโซล่าได้อยู่แต่ต้นเกมฆ่าโซล่าได้สามตัวแล้วกูไม่ได้เล่นเลย อยู่ในเกมอ่ะ
เฮ้ยเลยคุณได้ป่า
นี่มันธงคอสตาริกาไม่ใช่หรอไม่ใช่ธงไทยนะเนี่ย
Your team is banning.
ไทยโบราณไทยกรีกก็ไม่ใช่ มหานครนะมึงเห็นใช่ไหม
นี่มัน
ชื่อมหานครเปิดมาก็มึนแล้ว
เล่นเมสี่สิบห้าเกมเลยนะ เฮ้ยไม่มึนไม่มึนเราไม่ตัดสินคนแบบนี้
เปิดมาก็มึนแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยดูดีดูดีสองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยไอจีนกับไทยใหญ่เนี่ย
เออมันก็ไม่ได้มึนขนาดนั้นไม่ใช่หรอ อย่าเพิ่งตัดสินด
มัน
ิ
มึงแบกตัวก่อนเลยมึงแบกตัวก่อน
<coughs> เมดคู่เลยมันเมดคู่เลย
Ban a hero.
มึงแบกมึงแบกตัวก่อนเตอร์ไอ้เหี้ย
มันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิค
มึงมึนแล้วมึงมึน
ตานี้เป็นเทคนิค
เออ
จะติดเลย
ไม่เป็นไรมั้ง
ติดไหม
มันเป็นเทคนิค
แบนอะไรเดีย
มันเป็นเทคนิค
แบน ไม่ครับไม่ตามใจนะ
The enemy is picking.
私は
Your
แล้วไม่หยิบมี
one two
闇を 放つ
ยา
three four five six seven
月の光。
มึงจะเล่น
มามาเดี๋ยวช่วยเลือกเดี๋ยวช่วยเลือกส่งมาพี่น้อง
เอาแค่เลือกระหว่างซี่กับลิง
ส่งเหยี่ยวไว้เหยี่ยวไว้ แบบโชว์กัน
พระเจ้าพระเจ้า
ส่งมา
เฮ้ยทำไมทำไม
พระเจ้าพระเจ้า
ถึงมันได้โลมมันอะ โอ้ไอเจ็คได้ อี เอ็ก พี เลนนู
สวยสวยสวย เมดครับเมดครับ คุณเปิดเลยครับ
絶望の中でも
สวยครับสวยค รับ
The enemy is picking.
希 望を持ち続ければ
แปลกเนี่ย
道は開かれる。
เล่นอะไรดี ต้องดูดราฟก่อน
เล่นอะไรก็ได้ตามใจฉัน
อืมนะใช้จามจานเนี่ย ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวละครพาร์ทเลย ช่างเราไว้ก่อน
เออ ต้องไปเล่นอะไรวะ เกียร์
โอเคไอเจ็คเนี่ยตายแบบ
อุ้ยอุ้ยตัวตึงตัวตึง
หลายตัวเลยวะ
โอ้
โอเคไม่ตึงแล้ว
ยโอ้ย
ไม่ตึงแล้ว โอเค ตึงตึง
ไม่เอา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 
ค่อนข้างที่จะแรกค่อนข้างที่จะแรกนะครับพี่น้อง
แล้ว มันก็เล่นแต่ตัวนี้แหละเนี่ย
เป็นดาบระดับเทพนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นหลานเซรอดหรือไม่ก็นาโนแรนแต่
แล้วมึง แล้วมึงจะพูดอย่างนั้นที่อะไรวะ
เลือกไม่ถูกระวังสองตัวนี้งั้นเอาเป็นไอ้สูงก็แล้วกัน
The enemy is picking.
เพราะไอ้เตี่ยก็น่าจะไม่ดี โอ้ยเห็น skin ไออสุรกายมันขายแค่สองร้อยหกสิบเก้าเพชรเอง
ของใครโนแลน
พันเพชรที่กี่บาท
Yes sir
พันเพชรที่กี่บาท
มันเพชรก็แล้วแต่เติมว่าเติมแบบไหน
สองสองร้อยสองร้อยประมาณสองร้อยสามเก้าอ่ะร้าน
เติมแบบฉลาดฉลาดหน่อยก็แบบแบบ เอออาจจะถูกกว่านั้นนะ
กระผม ร้านกูอ่ะ
ประมาณสองร้อยใช่ไหม
อืมร้านกูสองร้อย
แค่เห็นดาบก็สยองแล้ววะ
โอ้ย โอ้ยมันมัน
จริงครับจริงครับ
เออนะเชื่อใจ
แต่มันเอ้ยแต่มัน
มันรัตตตตต
ทีมสุด
嵐と鋼をまとう私こそ天が下した裁きそのものだ。
ตาแล้ว โอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้ากะ
ไม่ได้สวยไปกินเช้า ทดลองมา
แต่กูชอบ
กระผมก็มีก็ skin ชาวของรักกี้บ็อกของ คาจาเหมือนกันนะ
กูชอบสีนั่นอ่ะกูชอบสีสีสี
เห็นไหมนะอบอบมาอบอบมาอบอบ
เฮ้ยอบอบ
เชิญเลยอบอบ
แล้วนี่อะไรเนี่ยชื่อ Xbox ไง
เฮ้ยชื่อไอ้บล็อก
อันอันนั้นชื่อกล้วยอันนั้นชื่อกล้วย
แม่งไอ้
นี่
อันนี้
เหี้ย
ธงดาสามคน
รักรักดาวรักดาว
Legends.
อืม
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
อัพหนึ่ง เลือกของก่อน
Smash them! All troops deployed!
ช่วงนี้กูโดนบะลัดลัด
さて、今日は何人
บูแน่ๆเลยเนี่ย
主のもとへ送ろうか。
กูให้กูเช็คได้ไหม
ไม่ต้อง
เช็คดิเช็คดิ
กูปาล่างคน
เช็คนะไม่ต้องเช็คก็ได้
ล่างล่างก็ได้
彼らはこの雷の音に怯えてるのが見える。
ค่อนข้างแหลกพอสมควร นี่แต่โทรศัพท์ค่อนข้างกระจอก
グリーンファルコンの意志、
เอ้ยเอาเรื่องนะเขากดได้นะครับค่อนข้างเก่ง
この手で実現してみせる。
ผู้ใดกันวะอ๋อ carry ของเรานั่นเองนะครับ
โอเคเขาเขาเขาไม่เก่งครับเขาโดนฆ่าครับ
ตอนนี้ carry ของเราก็น่าจะนอนแล้วนะครับ
เฮ้ยกูแหลก
นอนไม่เป็นท่าเลยนะครับ
ไม่ชอบไอ้บล็อกเลยว่ะเฮ้ยบล็อกมันตัว
เฮ้ยกูทำอะไรกูเนี่ยเฮ้ย
อ้าว
空
อันนี้โยนนะโยนนะ
คุณทำไมคุณถึงสิ้นพระชนม์อย่างนั้น
燃えろ。神の雷がまた私を鍛え直しに来たぞ。
คุณจะสิ้นพระชนม์มีได้นะครับ
อ้าวอ้าวอ้าวเริ่มเริ่ม
อะไร
เฮ้ยข้าพเจ้าแหลก
เริ่มเริ่ม
私の目となって万物を見ている。
มาก ไม่สามารถทำอะไรได้เลย
อะไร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  อะไรนะ What she doing
暁の星のように
ไม่ใช่บล็อกเลยว่ะไอ้บล็อก
ขนาดฟาร์มเรามันเอาของกระผมไปหนึ่งตัวนะครับ
何度でも立ち上がるさ。
ต้องถอยโทษนะ
มึงพูด มึงพูดปกติได้ไหมไอ้เฮีย
逃げても無駄だ。
พูดปกติได้ไหม
ตอน ตอนนี้ผมพูดแบบปกติอยู่ครับผมเป็นคนต่างประเทศ
ขออนุญาตปรับเอฟเฟกต์ลงหน่อยแล้วกันข้าพเจ้าไม่ไหว
บังกลาเทศเฮ้ยไม่ใช่ต่างประเทศบังกลาเทศครับ
เออตอนตอนตอนนี้เห็นแฟนนี้อยู่ข้างล่างนะครับ
逃げても無駄だ。
แฟนนี้อยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้ได้หนึ่งเคลนะครับ
ตันแล้วตันแล้ว อันนี้จะตายขอ ลาดคมๆ
この雷鳴こそが。
สองสองตัวนะครับสองตัวนะครับระวังนะครับ
โอ้ย
ต้องถอยนะครับ ตอนนี้ช่วยตีเตาสักคนนะครับ
กำลังไปครับ
หรือว่าอย่าง
บนเป็นไงบ้างเนี่ย
ตอนตอนนี้ขอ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 แดงก่อนก็ได้ครับ
save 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 ได้ save ได้เราเล่นไปไม่เสีย เอ็กบ็อกหน้าพาแหละมันยืดอะเอ็กบ็อกตัวมันยืดอะ
โอ้ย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 ไม่กุจีไม่กุจีฝากฝากดูเต่าไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะจนนะครับ
มันมัน มันกำลังพ่นเต่าอยู่ เอ็กบ็อกกำลังพ่นกินปากใส่เต่าแล้ว
ข้าพเจ้ายังไม่ตี
คือมาหน้ามา
ยังไม่มี ultimate skill
ตอนตอนนี้แฟนนี้ยุบไปแล้วครับ แฟนนี้ไปแล้วครับ
โอ้ยยังไงอะถอยก่อนได้ไหมอะ
ตอนนี้ Xbox อยู่นะครับ ตอนนี้ Xbox อยู่นะครับ
มันหน้ามาหลังคือว่าหน้ามาหลังคือว่าหน้ามาหลัง
หลบก่อนนะครับ โอ้ย
ไม่ได้ครับกดไม่ทันครับไม่กดไม่ทันครับ
ทำยังนะครับทำยังนี่ เวลาเราได้เราได้นะ
ได้ครับได้ครับก็ผมถอยนะครับ ก็ผมถอยนะครับ
เราเอาต่อได้นะ
โอ้ยเฮีย
โอเคข้าพเจ้าหนีกัน
ไอ้บ็อกไม่กลับเหรอ
ระวังสิ้นพระชนนะครับ
อ๋อ เฮ้ยนี่มันกลับไปดีกว่า
เจ๊เกาหลีเจ๊ก
คุณวานอนทันไวไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ถึงไอ้เหี้ยเข้าถึงว่ะ
ผมกำลังเดินไปช่วยนะครับ
เฮ้ยหน้ามาเลยนะ
ตอนนี้คุณวานอนโดนสองนะครับ
เฮ้ยมันเยอะนะครับมันเยอะนะครับ
ตอนนี้กำลังนะครับ
โอเค
ตอนนี้ไม่ไหวนะครับ โอเคได้ครับ
ไปไปไป ดูหน้ามันสาบไปแล้วสาบไปแล้วสาบไปแล้ว
ตอนนี้รอซิวนาเดินมาแถวนี้นะครับ
โอ้ยไปดีมา
ตอนนี้แฟนนี่นะครับไม่ถึงครับ
ข้าพเจ้าล็อกข้าพเจ้าล็อก ข้าพเจ้าล็อก
ไม่ถึงนะครับไม่ถึงนะครับไม่ถึงนะครับ
เฮ้ยคุณคุณทำไมคุณหนึ่งทำแบบนี้ครับ
มีแล้ว
มาแล้วครับ
กระผมโดนล็อกครับ มันมันไม่มันไม่ทันครับมันกด skill ไม่ทันครับ
คนไทยใจดีไม่โกรธกัน
มันบอกไม่ใช่คนไทยโอ้ภาษาภาษาไม่เหรอ
เฮ้ยแล้วเมย์ทำอะไรเนี่ย แม่งตีปูซะละ
เฮ้ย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 โดน
ไม่เป็นไรครับ เราเราไม่โกรธกันนะครับ
เฮ้ย
อุ้ยไอ้นี่คณะหิวนะครับ
ตอนนี้ฟังของเลนลางของเรานั้น
แต่ข้าพเจ้า
มามามา
สู้กันไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ
ตายอยู่ดีครับ
เฮ้ย
ตอนนี้มานาไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่ถึงกูเตือนช้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่หนีขึ้น ขอด้วย
ตอนตอนนี้มียาอยู่ประมาณกลางๆนะครับ
อืมข้าพเจ้าแหลก สุด
ตายนะครับ
ๆมาช่วยเลยเด้อ
ตอนนี้ต้องฟาร์ม บูก่อนนะครับ
มีบอกนะ
เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเตาน่าจะเกิดนะครับ
ก็
นี่ทำไมแครี่เราจนนะครับ
รวมเต่านะครับ
อันนี้ไม่ได้อะไรครับยังไม่ได้ไปช่วยด้วย
เออเพราะว่าเขาน่าจะฟาร์มประมาณหนึ่งนะครับ
มันมาครับ
รอรอจังหวะไหมครับ
เดี๋ยวไอเช็คกัน
น่าจะอยู่
เฮ้ยแบบ
อยู่บลูนะครับ
แดงหายแล้วแดงหาย
เฮ้ย
เฮ้ยแดงตีเสร็จแล้ว
เอ็กบ็อกโอ้ยเอ็กบ็อก
ต้องเอออยู่อยู่ตรงนี้เลยครับอยู่ตรงนี้ประมาณ
เฮ้ยไอล็อกไอล็อก
โอ้ยบอกไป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 
สิบโตนะครับไม่ถึงขอรับอุ้ยไอตัวเหียอะไรครับ
ไอปิด damage ไปได้
บอกไปบอกไป
เฮ้ยทีมอยู่ไหนครับทีมอยู่ไหน ลิงลิงเจ๊กเจ๊กด้วยนะครับ
อืมเห็นไหมเห็นไหมกำลังเกิดกับกู
คุณวานอนครับคุณวานอนโดนโดนกระทืบเหรอครับ
โอ้ยวานอนนอนอยู่
เออ
วานอนนอนสมชื่อเลยครับ
เฮ้ยคอสตาริกา
มันเอ็กบ็อกเข้ามาระเบิดเลย
ตอนตอนตอนนี้ต้องต้องช่วยนะครับต้องหาคนช่วยนะ
ไอ้ มหานครกำลังจะโดนตก
ไม่งั้นไม่ไหวนะครับ
ต้องมาช่วย
ได้ครับได้ครับ ช่วยช่วย carry ก่อนครับ เล่นเล่นบนไหวนะครับเดี๋ยวผมเดินไปหา carry ก่อนนะครับ
ครับเริ่มเริ่มคินแล้วครับ
グリーンファルコンの意志、この手で実現してみせる。
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้เล่นกลางประมาณสาม
นากลางกำลังจะโดนนะครับ
สามตัวนะครับ ไหวไหมล่ะครับนั่น
รอดไหมครับนะไม่รอดนะ ขอหนีไปแล้วนะ
อืมค่อนข้างยากนะครับ
เอ็กบ็อกเอ็กบ็อก เหี้ยตัวแม่ง
ได้ครับ
หาตัวตัวอะไรแก้หายบอกว่า
ตอนนี้ damage ค่อนข้างที่จะแรงแล้วนะ
มีตัวอะไรแก้หายบอก
グリーンファルコンの意志、
ครับรอกับผมแป๊บหนึ่งนะ
เลนล่างเอาอีกแล้วครับ
この手で実現してみせる。
ฆ่าไม่ตายนะ
มีตัวอะไรแก้หายบอกไหมครับขอขอร้องอ่ะ อยู่แล้วแม่งอะ
อืมก็
มันก็แก้ได้แหละครับก็ถ้า
หลายตัวนะ
雷より早く逃げられる。
เกาะของเขาหาย
貴様は私の獲物だ。
เล่นล่างไหวไหมครับประมาณสองตัวนะ
ยังสบายครับโอเคไม่ไม่ไหวแล้วนะ
狩りを始めた。
แต่ carry เราเก่งแล้วหนีได้นะ
เอ็กบอกมาเอ็กบอกมา เย้ย
นี่ทีมอยู่ไหนครับกดรวมตัวด่วน
รอรอรอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับผมกำลังเดินไปครับ
เอ
รอรอรอ skill ให้น้อยได้ไหมครับ
รอรออยู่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 
เฮ้ยเขาหนีแล้วครับเขาหนีแล้ว
ตอนนี้มันกด skill แล้วครับ
ホルスの栄光のために。
เออ
ตายครับ
เฮ้ยเขาเขาเขามาเพิ่มนะครับ
สวยครับ เดี๋ยวผมช่วยเคลียร์เลนครับ
กำลังไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมล่างให้
ไม่ตั้งหรอกอยู่บนมาฟาร์มไหม
ตอนตอนนี้ต้องต้องออกของให้มันเพิ่ม damage ก่อนนะครับ
ไอ้โจร ไอ้จ๋อไอ้โจร
私に道を示して。
อะไรครับ แม่งแคตติ้งขอโทษ
ตอนตอนนี้เอ่อเพื่อนเพื่อนทักมาแล้วครับ
แม่งทำแหลก
ไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะครับตอนตอนนี้ damage ค่อนข้างแรงนะครับ แม่นี่หมาครับ
เฮ้ยตายครับ เฮ้ยเฮ้ยทีมโอ้โหทีมกูอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
damage ของเขาแรงมากเลยครับทนทาน damage ของเขาไม่ได้เลย ตอนนี้ผมผมมาไทยประมาณสองสามเดือน ตอนนี้ฝึกพูดภาษาไทยอยู่ครับ
โอ้ยเจอเอ็กบ็อกนะครับ ตัวอีตุด
ยังยังไม่ค่อยแข็งแรงก็ขออภัยด้วยนะครับ
ไม่อยู่นะไม่อยู่นะไม่ได้ไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วครอบอยู่อะ อ่า
ไว้ไหมครับไว้ไหมครับตอนตอนนี้น่าจะเห็นว่าอยู่ตรงประมาณเลนกลางนะครับแล้วตอนนี้ไปหา carry ของเรานะครับ
ไม่ได้ครับนักยิงโดนล้วนครับหลายตัวครับ ตายครับตายครับ
โอ้เพิ่กด ulti ครับ
แบบนั้นรีใหม่ได้
暁の星のように何度でも立ち上がるさ。
เร็ว
ตอนตอนนี้ ulti หกวีนะครับตอนนี้ยังไม่อยากเข้านะครับ
เมดครับเมดครับ เมดโดนตีล็อก
ค่อนข้างที่จะ ถี่
วันนี้ครับ ไอ้จ่อเอาไว้ไม่ได้จ่อ
ไม่ไหวหนี
ไอ้จ่อโนดา
เล่นเล่นเล่น
ครับ
เมด
กลางมีใครไหมครับ
สิวหน้าเนี่ยพุ่งมา
หาหาก่อนนะครับว่าเมดเมดของเขาอยู่นี่หรือเปล่า
รู้ไหมรู้ไหม
ไม่ลุมครับไม่ลุม
ระวังนะครับ
ตีหนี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  เฮ้ยตียากไหน
ต้องต้องต้องหานะครับต้องหาครับ ตอนตอนนี้เห็นเมฆของเขาเล็กน้อยนะครับ
นี่นะเมดอยู่นะครับ
ตอนตอนนี้เห็นเห็นนะครับว่ามี
ตอนนี้อยู่แดงครับกำลังตีอยู่
มีใครมั่งนะครับ
มียาครับ
มียามานะครับ
ไอ้ขอบเนี่ย
ถอยไหม ล้อมาทางนี้หน่อยได้ไหม
นี่มีอยู่เนี่ย นี่อยู่หน้าพวกนั่งอยู่
โอ้ยโดนตันครับโดนตันอืม
โอ้ไม่ไม่ไหวครับไม่ไหวครับโดนโดนล็อกขาครับ
ตาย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 
ได้ครับ
มาแล้วช่วยอยู่ครับ
ได้ครับได้ครับเอาให้หมดนะครับเอาให้หมด
แล้วก็แล้ว
ช่วยครับช่วยครับ
เป็นนี้ตายครับ เวดันเลนเหลืออลอดครับเนี่ย
より早く逃げられるとでも。
ดันดันเลนเลยก็ได้ครับหลอดยังไม่จำเป็น
ไม่ครับเขาเขาอยากเกาหลอดครับ
ครับ นี่ครับ
งั้นก็เอาเอาหลอดก็ได้ครับ
เฮ้ยเลนล่างระเบิดแล้ว
ตอน
ถอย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกิดไปกันเลนล้างให้ครับ
โอเคที่บอกตรงนี้น่า สวยอะ
ตอนตอนนี้ค่อนค่อนข้างที่จะ
墓の中で眠っている。
อาลาลินนะครับ
โอ้ยโอ้ย
ผมผมผมนึกคำไม่ออกเมื่อกี้ ผมผมไม่ใช่ไทยแขกครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมคุณวานอนถึงไม่ค่อยเก่งอย่างนี้ครับ
เฮ้ยมึง
อืม
มึงเริ่มพูดมึงเริ่มหงุดหงิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยมึงพูดปกตินี่เฮ้ย
คุณมานอนคุณทำอะไรครับคุณโดนลุมมาคุณแพ้ครับ
ใช่ใช่ใช่ตัวรู้แพ้
คุณคุณวานอนไม่ไม่ควรทำนะครับ
อันนี้อะไรครับขอช็อตคู่กัน
มึงขี่เมฆมา
ทำไมข้างบนมันเยอะอย่างนั้นล่ะครับ
อะไรครับเขาบินเฉี่ยวผมเลยนะ
ค่อนข้างที่จะมหาศาลนะครับ
เฮ้ยต้องไปช่วยกันนะ
暁の星のように何度でも
ตอนตอนนี้มีอยู่สองสองต้นนะครับ
ไม่เคลียร์ล่าเหรอเดี๋ยวกูเคลียร์ล่าให้กันแล้วกูทำล่างก่อน
ไม่มีแล้ว
หายไปแล้ว
นี่
太陽も
อ๋อ
私の目となって万物を見て。
ตอนตอนนี้น่าจะเห็นแดงอยู่นะครับนั่นไงครับ
คิดว่าเอาได้ไหมครับ
ระวังนะครับ
鋼の翼に正義を乗せて。
ถ้าถ้าคุณลากมาได้ผมก็เอาได้ครับ
ข้าพเจ้าค่อนข้างแหลกอาจจะไม่ไหว
แต่ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยล่างนะเปล่าอยู่ล่าง
งั้นก็ลอง
砂漠の風みたいに一気に行くぞ。
ไถ่ปอมดูนะครับตอนนี้ไถ่ปอมยังไม่แตกนะครับ
เยียครับ เลยครับเด้อ
เรียนกันให้อ๋อ
นี่เขาล็อกแต่ผมล็อกคืน
私が裁きを受けろ。
แล้วเพื่อโดนอีก
เฮ้ยไม่มีล็อกแล้วเกินนี้ลำบากนะ
เพื่อโดน
ไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะครับไม่มี skill แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
เออ
ได้ไหมได้ไหมไม่ได้นะครับ
อุ้ยจ๋อชนะเอ็กบอกกันแล้ววะ
ตอนนี้เขาน่าจะเริ่มมี damage แล้วครับได้ครับตอนนี้ขโมย
空に感謝を。
แต่
บัฟฟ้าของเขามาได้เล็กน้อยนะครับ
อืม
อืม
ไม่เห็นฮัทที่ซิวน่า
รูปเกมค่อนข้างดีนะครับเนี่ย
ไม่เห็นแสงที่ซิวน่า
神の雷が
นิดหน่อย
また
นึกว่าจะเจอพม่า
ครับนิดหน่อยครับ
私を鍛え直しに来たぞ。
ลาวๆตึงๆสิ เฮ้ยเดี๋ยว
อันนั้นน่าน่าจะเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่ซะส่วนใหญ่ของการอยู่ rank Epic หรือเปล่า
นี่มันมียาดาบสวรรค์ทำไมคุณไม่แจ้งเรื่องนี้ข้าพเจ้าทราบ
彼らはこの雷の音に怯えてるのが見えるか。
คือผมมิอาจได้เปิดสกอร์ดูครับ
คุณเห็นไหมครับคุณดาวสวรรค์สามคนเนี่ยเรียงกันเลยนะ
逃げても無駄だ。
แล้ว
แต่ไม่ stack ค่อนข้างที่จะน้อยหรือไม่มีนะครับ
ประเด็นคือซิวน่าเอาสวรรค์แล้วเป็นซิวน่าลงเลยแล้วบนสี่ตัวโอเค
ก็มี damage ไหมเหรอซิวนา
グリーンファルコンの意志、
ตอนนี้รอรอแฟนนี้นะครับ
この手で実現してみせる。
อ๋อ
ไม่เห็นท่านใดเลย
砂に
เอาได้เอานะ
โอ้ย
ต้องนิ่งๆ
飲まれて消えろ。
ครับ
เอาไว้นะครับใจต้องนิ่งนะครับ
ซิวน่าอยู่บนนะเมื่อกี้ซิวน่าอยู่บนไม่รู้ไปไกลยัง
雷よ、
เงียบเงียบเป็นอย่างนี้
とど
แฟนนี่มานะครับ
ให้ข้าพเจ้าโดนเล่นแบบคมๆไปก่อน
遺憾はここまで。貴様は私の獲物だ。
ข้าพเจ้าล็อก ทีมตามครับ
สู้มิได้ขอรับโดนไซครอป
เออเออดาบปากดาบปากปากกู
ไหวครับไหว
ไซครอป
อีกบักกับ
และและไอ้จ่อแพ้นะครับ
ตีผมฟรีเลยครับ
คุณจ่อคุณอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับ
ดาบขาปากของผม
ไหนศพคุณครับขอ ซูมดูก่อน
ในทุ่งไม้
เดี๋ยวหาไม่เจอ
ไม่ทุ่งไม้ปะวะ
คุณคุณวานอนครับทำไมคุณถึงแพ้ทาง
ถนนก็
หาไม่เจอ
คุณโยนกระป๋องเช่นนั้นครับ
เงินมันนำผมแล้วครับแล้วก็ไปออกเกาะด้วยครับไปออกเกาะรองเท้าเกาะด้วยใช่ใช่
ทำไมคุณถึงไม่ออกจอกก่อครับ
นำสองร้อยบาทเลยนะ
Our turret has been
ยังไม่มีตังค์ครับ
คุณ อ่างนะครับคุณอ่างยัง
คุณคุณออกกันนะครับคุณออกกันนะครับ ถ้าคุณไม่ออกคุณก็อาจจะมีเจริญนะครับ
คือมันทูดราม่าใส่ผมผมผมขี้แตกเลยพี่ผมเป็นนึงครับพี่
ทู damage ไม่น่าเกลียดนะจะเป็น area damage มากกว่า เฮ้ยผมล็อกผมล็อกผมล็อกผมดึงมาผมดึงมา
นั่นแหละ ประเด็นอะ
ตอนตอนตอนนี้เลนเลนกลางค่อนข้างลากไหลนะครับ
เขาตายแล้วเขาตายแล้ว ผม ทำซีซีอยู่
ตายไหมครับสวยงามครับ
เฮ้ยเขาระเบิดระเบิด ผมช็อตผมช็อต
ตายครับผมจัดการให้แล้วครับแต่คุณดันลาดผมได้นะครับ
เมื่อจบได้ครับจบได้นะครับเนี่ย อะไรครับเราไม่รวมหลอดครับเราจบนะครับ
ผมไม่ค่อยถูกใจอย่างมาก
อย่ากดสั่งโจมตีครับ
กดโจมตีไปที่ป้อมนะครับ
อย่ามียาอะไร ไม่กลัวครับไม่กลัว เร็วครับเร็ว
งั้น
ลูกจบเฮ้ยยังทำอะไรเอ้ย
คุณกับผมช่วยตี
อย่าเกลียดครับอย่าเกลียดจบจบ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
คุณก็จบได้นะครับ
คีบตายแล้วครับ
กินหมดแล้ว
ตอนนี้ผมกำลังเดินไปนะครับ
คุณจะเกลียนทำไมครับ
มีได้เกรียนครับ ผม ไปตีหลอดตามสไตล์พม่านะครับ
เนี่ยผมแบบ บินขู่เลยผมลากขู่เลย
ได้นะครับ
ป้อมเลย
เฮ้ยข้าพเจ้าหาทีมชีพใหม่โอเคทีมชีพไอ้
ตอนนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
จ๋อ
ถอยไหมครับถอยไหมครับตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
จ๋อแม่งเบาจังวะ
ตอนนี้ไม่มีของเลยครับ
หมด
ต้องไปเอาบัฟฟ้าของฝั่งศัตรูนะครับ
อันนี้ดี
ขอบคุณครับ
หลอดมาแล้วครับจบเลยครับ
รอ
ได้ครับนะ
รอ
ตอนนี้โดนล็อกคาเล็กน้อยนะครับ
บนแตก บนแตกบนแตก
คีบไม่เข้าแล้วครับ
ต้องรอจังหวะไหมครับ ต้องน่าจะรอจังหวะนะครับ ต้องตีตี ตีล่างนะครับ
また私を鍛え直しに来たぞ。
ครึ่งหลอดนะครับเกือบหมดหลอดนะ
มาครับเดี๋ยวผมจับเป็นนี้ให้
ทำไมบับบูหายไวจังเลยครับ
โอ้ยเข็มงูมาละโอ้โห
逃げても無駄だ。グリーンファルコンが狩りを始めた。
เออ
เดี๋ยวก็เกิดสองคนกับแบกสวรรค์สามคน เดี๋ยวเพิ่งเห็นขวานสามคนเลยเนี่ย
ใช่
雷より早く逃げられ
เอ้ยโดนบินเฉียวแบบนี้ มันอย่างมันจะชัด <coughs> เฮ้ยจ่อเข้าไปตีป้อมแล้ว และจ่อก็ตายนะครับ
กูกูกูตีกู
ต้องเข้าไปช่วยนะครับ
ตีเลยแม่ง ตีปากกลับไปบ้าน
นี่ข้าพเจ้าแหลกมากๆตอนนี้
โอเคตาย หมดจบชนะ
เหรอ
มันเหลือแค่เป็นนีที่ทำได้แค่โหน
เอ้า ตายจากบาดแผล ถึงมันโหดมันก็หมุนได้นะ
เมื่อกี้ผมผมโดนโฮมโรงมาหรือตะยุครับ ผมดมควานใหญ่ครับ มันมันเลยตายครับ
ไม่กลางๆจริงเหรออ๋อเพื่อนไปกัน
復讐のために私は翼を広げる。
นี้เราจบได้ไหมครับ
ได้นะครับ ถ้าคุณมาพร้อมกัน ถ้าเราร่วมกัน เราคือทีม
雷よ
เดี๋ยวไม่ตีลอยแล้วไอ้สัตว์
ได้ครับเดี๋ยวผมจะตีบัฟฝ่าและไปหาพวกคุณนะครับ มาครับผมมาแล้วครับ ตอนนี้ผมใส่เดี่ยวแล้วครับ
เขาจะดักแล้วครับ เขาจะดักแล้ว
คุณคุณวานอนเข้าไปตีได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะช่วยเขาไปตีหนึ่งแรงนะครับ
เฮ้ย ไซท็อปครับ ขัดขวางเลย อุ้ยจ๋อจ๋อ
รอชนะ
ไม่จ๋อทำได้
สวยครับคุณวานอนครับ
โอ้ยหมุนติ้วๆเลย
เขาทีโพดและสปินไรเหล่าตอนนี้ดาวของผมได้เพิ่มมาหนึ่งดาว
เกตเตอร์พูดอะไรเป็นหินไอ้เหี้ย
อืมใช้ได้เหมือนกันครับเนี่ย
ผมได้ เอ็มวี
ครับ
พี นะ ผมเป็น เอ็ม วี พีของเกมนี้นะครับ
ครับ
นี่มหานครโดนไปสามตัวอย่างนี้
ถือว่าแครี่ของเราเป็นไปได้สูงที่เขาสามารถเล่นกับเราได้ดูดีและคุ้มค่าที่สุดนะครับ
แป๊บนึงนะขอรอละขอดีเลยบอกเพื่อขอดีเลยนะครับ
กล้าจบดิ
วันนี้สำหรับวันนี้โชว์ความมึนเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ